สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาชมคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับไอ้บอยนะครับ มันก็เจ๊คนนี้นะครับ มาห้อยจอ แกเป็นคนไทยนะครับ แกคงจะดูคลิปที่ไอ้บอยมันอวดรวยโชว์ตังวันนั้นนะครับ แกคงจะหมั่นไส้มันนะครับ แกก็โชว์บ้างนะครับ คือที่แกโชว์นี้น่าจะเป็นเงินยูโรนะครับ เงินยูโรนี้จะแพงกว่าเงินดอลลาร์สหรัฐอีกนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก บาทนะครับ ต่อหนึ่งหนึ่งเหรียญนะ แกก็บอกว่าไอ้บอยมึงจะไปโชว์ทำไมเงินเรียวไม่มีค่านะมึงดูกูนี่นะนี่ต้องอย่างนี้เขาบอกแกบอกนะ <laughs> ไอ้บอยถึงขั้นกับศูนย์นะครับ เป็นไงล่ะบอยฮะ รับไม่ได้ใช่ไหมที่เก๊แกมีเงินเยอะกว่ามึงอ่ะไอ้บอย <laughs> รับไม่ได้ถึงกับศูนย์เลยนะมึงไอ้ที่มาหาย
ดูว่าเนี่ยกูอยู่ประเทศอะไรมึงดูไอ้บอยฮะมึงดูเน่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 มึงดู เงินกูบานเลยมึงเห็นไหมเนี่ยเยอะกว่ามึงอีกมึงรู้ไหมเนี่ยว่าเนี่ย เงินเนี่ยเอาไปแลกเป็นเงินไทยเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยไอ้บอยมึงแหกตาดูนี่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย มึงรู้ไหมเนี่ย แลกทีนี่กูได้เป็นล้านไอ้บอย มึงดู โอ้โห มึงอวดเงินเลียวอวดทำเหี้ยอะไร โอ้โหไอ้ควายเงินมึงน่ะไม่ได้มีค่าเลยเงินกูนี่มีค่ากว่ามึงตั้งเยอะไอ้บอย
โอ้โหสุดยอดไอ้เจ๊เงินเยอะจริงๆอ่ะ เงินประเทศอะไรเจ๊ฮะ ดูไม่ออก โอ้เจ๊เป็นหมอนวดใช่ไหมโอ้โหได้เป็นกอเป็นกำเลยใช่ ได้ผัวหลังด้วยใช่ไหม ว่าแล้วทำไมมีเงินเยอะจังนะ เยอะเยอะเยอะขอแบงค์หน่อยขอแบงค์หน่อยนะ นะไม่ได้จะมาอวดอะไรหรอกนะแค่จะมาบอกว่า เงินประเทศผมอะ เขาก็ใช้จ่ายกันได้นะ เออเห็นพวกคุณเนี่ยไปบอกว่า เงินไม่มีค่าโน่นนี่นั่น คือจะมาบอกว่า ถ้าไม่มีค่าเนี่ยเอามาให้ผมนะเอามาเยอะๆเลยนะ เงินเรียลอะเงินเรียลบ้านผมอะเอามาเยอะๆเลยนะ เออ เอ๊แต่ว่า เจ๊ เจอผัวนี่เจอที่ไหนอะ แถวพัทยาเปล่า ฮะ ผัวลังอะผัวลังอะ เจอที่ไหน โอ้โหทีนี้แบบ ได้ผัวฝรั่งมีเงินเยอะเลยนะเอามาโชว์แบบโอ้โห สุดยอด แต่ดูหน้าแล้วน่าจะเจ๊นะน่าจะเริ่มจากหมอนวดนะ ตอนนี้ยัง ทำอาชีพเก่าอยู่เปล่านะหรือเลิกแล้ว เงินดีนะอาชีพเนี้ย นะ ถ้ามีเยอะนะขอแบงค์หน่อยเนาะโอเค